ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านศาลทรงไทยไม้สักบ้านปัญญานะคะ มีให้เลือกจะเห็นได้ว่าศาลเนี่ย มีให้เลือกหลายแบบหลายขนาดเลยนะคะ อันนี้เขาทำงานละเอียดดีนะคะ มีพลาสติกแรปคลุมมาให้เรียบร้อยเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามนิดนึงค่ะ อันนี้คือ ถ้าเป็นลักษณะเนี้ยหลังเล็กๆอย่างนี้
ค่ะ
เขาเรียกว่าเรือน
เรือนโบสถ์ค่ะ เบอร์ 1ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
3,800ค่ะ
สวยดีนะคะ เป็นไม้สักแล้วก็ใช้สี
TOA ภายนอกค่ะ
เป็นสี TOA ภายนอกนะคะ โอเค อันนี้เป็นอะไรนะเรือนโบสถ์เบอร์1แสดงว่าข้างหลังนี่เป็นเบอร์
ค่ะ เบอร์ 3ค่ะ
อะไรนะ
เบอร์ 3ค่ะ
เบอร์3นะคะ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่พี่มองไม่เห็น
9,500ค่ะ
อ๋อ โอเค มันจะมีหลายแบบหลายขนาด เดี๋ยวของเรือนโบสถ์ ก็จะมีไล่ตั้งแต่เบอร์1
เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 แล้วก็เบอร์ 6ค่ะ
โอเค แล้วข้างหลังนั้นเป็น
เรือนสโหนค่ะ พื้นเต็มค่ะ สวยค่ะ
ดูเหมือนจะเป็น เป็นเรือนกลุ่ม เป็นเรือนสโหนที่แบบว่า สำหรับเจ้าที่ที่แบบว่า อลังการมากเลยค่ะหลังนี้ อันนี้นะอันนี้นี่
อันนี้เรือนแฝดค่ะ
วับแวววาแววเรือนแฝดนะคะ
ค่ะ เบอร์ 2ค่ะพื้นเต็มค่ะ
อ๋อ สวยมากเลยค่ะ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะเรือนแฝดนี่
8,200ค่ะ
โอเคเลยค่ะ และอันนั้นอะไรเนี่ยดมอะไรกันคะเนี่ย
มีแมวด้วยค่ะ
อันนี้เป็นเรือน
เรือนโบสถ์ค่ะ เบอร์ 4ค่ะ พื้นเต็มค่ะ
อ๋อ ราคาเท่าไหร่คะ
ราคา 20,900ค่ะ
มีพลาสติกคลุมอย่างเดียวอันนี้ก็เป็นเรือนแฝดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
สวยงามมากค่ะ สอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์นะคะ
098-428-7619 ค่ะ
ร้านตั้งอยู่บนถนน
นครอินทร์ค่ะ
ค่ะ อยู่บนทางคู่ขนานนครอินทร์นะคะ
ค่ะ
ตรงช่วงไฟแดงพอดีเลยนะคะ
ค่ะ
อยู่แต่ว่าร้านอยู่ฝั่งเดียวกับตลาดพระราม 5นะคะ ถ้ายังไงนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมก่อนมาก็โทรสอบถามเส้นทางกันได้นะคะ ที่เบอร์ขออีกเที่ยงค่ะ
098-428-7619 ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ